สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมภายในวัดป่านานาชาตินะครับ ซึ่งวัดป่านานาชาตินี้นะครับ เป็นวัดฝ่ายมหานิกาย มีข้อวัดปฏิบัติเช่นเดียวกับวัดหนองป่าพงนะครับ โดยยึดปฏิปทาพร้อมทั้งข้อวัดปฏิบัติของพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชา สุภัทโทนั่นเองนะครับ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นครับ สงบ น่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งนะครับ ภายในวัดนะครับ ก็จะมีหลักคำสอนของท่านหลวงปู่ชานะครับ ซึ่งติดไว้นะครับ ที่ต้นไม้นะครับ หลายๆต้นเลยทีเดียวนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีอาคารโรงครัวนะครับ แล้วก็ห้องสุขานะครับ ซึ่งสะอาดเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศครับกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ร่มรื่นมากครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ที่จัดทำศาลานะครับ หรือศาลาการประเรียนของวัดนั่นเองนะครับ ภายในศาลาการประเรียนครับ เงียบสงบครับ ภายในวัดนะครับก็จะมีที่พักนะครับ มีทั้งกุฏิเดี่ยวและกุฏิรวมนะครับ อยู่ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ มีน้ำมีไฟ ห้องน้ำพัดลมนะครับ มี ที่ซักผ้าตากผ้านะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ส่วนในการรับประทานอาหารนั้นนะครับ จะรับประทานอาหารวันละ 1 มื้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านั้นนะครับ จะพาท่านผู้ชมไป ชมวัดไหนนะครับ ก็ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ